ณวันที่มันจะเกิดฮุกโปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปอ่ะมันเกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นกับเข้มหรือใครอยู่ในเพลง
มันน่าจะเป็นช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อวงด้วย คือก่อนหน้านี้เราเราทำทั้งงานประจำไปด้วยแล้วก็เล่นดนตรีไปด้วย พอแบบโตขึ้นอย่างเงี้ยความรับผิดชอบของงานประจำมันก็หนักขึ้น เพลงมันก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าหรือเราต้องเลือกพอเลือกแล้วมันลองนึกภาพตัวเองว่าแบบต้องไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งทำงานประจำไปเลยแล้วก็ทิ้งดนตรีมันก็มันก็เคว้งหรือว่าถึงถึงจะเลือกดนตรีอย่างเดียวมันก็รู้สึกไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยมันดาวสำหรับสำหรับเรามากๆอะพี่
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปและพรุ่งนี้โลกใบนี้
ใครอยู่ในเพลง
FREEHAND ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อย่างนี้นะพี่ ขอบคุณครับ
เมื่อไรที่ดวงอาทิตย์ลาลับไปมันทำให้คิด
FREEHAND ก่อตั้งวงขึ้นมากี่ปีแล้ว
ไม่นับจริงจังแต่ว่าน่าจะ
คร่าวๆคร่าวๆ
สิบ เก้าปีสิบปีประมาณเนี้ยครับที่
สิบปี
ใช่ตีกลมๆไปเลยก็ได้
สิบปีนี้เอ่อไปมาหลายที่แล้วเวลาไปที่อื่นเงี้ยเขาสัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้างวันนี้จะไม่ถามเรื่องนั้นเลยเพราะคิดว่ามันน่าจะมีให้ฟังให้เห็นกันอยู่ละ
เขาถามว่า FREEHAND ก่อตั้งมากี่ปีแล้ว
อ๋อโอเค เป็นคำถามแรกที่กูถามเลย แล้วมีคำถามอะไรอีกที่เขาถาม
เจอกันได้ยังไ
แบบว่าอะไร
ที่มา
ง
อืม
อ่าใช่
ที่มา FREEHAND มันเออ
ชื่ออ่ะชื่อ
ชื่อ FREEHAND มัน
ชื่อ
ชื่อมาจากอะไร
มีความหมายยังไงอะไรประมาณ
งั้นเราไม่ถามเรื่องนี้คิดว่าในวิกิพีเดียอะไรก็น่าจะมีอยู่แล้วเราถามเรื่องอื่นเลยแล้วกันเพลงไหนของ FREEHAND ที่พวกเราสี่คนน่ะทำกันมาแล้วเรารู้สึกว่าเราอินกับมันมากที่สุดเลยรู้สึกว่านี่คือ masterpiece ของฉันอะไม่รู้จะทำเพลงแบบนี้ได้กี่ครั้งอะ
อืม ของผมเพลงมันชื่อว่าอีกไม่นาน message มันก็คือว่าบอกตัวเองไว้ว่า อดทนมันความคิดถึงอ่ะอดทนไว้อีกไม่นานเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เจอกันอะไรประมาณเนี้ยใช่ครับ
ดูเรียบง่ายเหมือนกันนะ
ง่ายๆเลยครับว่าแบบตอนนี้อยู่ห่างกันนะแต่ว่าอดทนไว้อีกไม่นานเราก็คงได้เจอกัน
ไม่ถึงบอกใคร
บอกคนที่เราคิดถึง
อ่า
ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวเราเจอกันนะ
ใช่
เรารู้สึกกับมันมาก
ใช่ครับ
คนอื่นๆนะครับ
ของผมเป็นมนุษย์ต่างดาวครับ
โอ้โห
ฉันจะพา เธอไป
รู้สึกจริงๆแล้วก็
อย่างนี้เลยปะ
อย่างนี้แหละครับ
จริงเหรอ
เคยฟังแล้วแล้วร้องไห้เองด้วยกับเพลงตัวเองก็คือแบบคือนั่งอ่านคอมเมนต์มีคนมาคอมเมนต์นะครับแล้วก็เขาก็จะแชร์แบบว่าเขารู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยพอเราอ่านอ่านไปแล้วเรารู้สึกว่าแบบเออเราไม่เราเรามีเพื่อนอะอะไรอย่างเงี้ย
เชี่ย อ๋อ
อืมมันมันก็เลยแบบออกมาเองเลยก็เลย
เชด
อันนี้คือที่สุดแล้วครับของที่ที่ชอบส่วนตัวนะครับ
แล้วคนอื่นนะ
ผมก่อนละกัน
อ่ะ
ผมเหมือนพี่โจ๊กมนุษย์ต่างดาวเหมือนกัน
ครับ
ครับคล้ายๆกันเลยก็คือแบบฟังแล้วก็มันเหมือนเราจะโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอไปอ่านคอมเมนต์ไปดูว่า หลายๆคนก็รู้สึกเหมือนกับเราก็ทำให้เราแบบเออไม่เหงาอะไม่ได้มีเราแค่คนเดียวที่รู้สึก
อืม
ไม่มีใครเข้าใจ ทั้งนั้น เก็บตัว
สำหรับผมเนี่ยจริงๆ ที่มันรู้สึกกระแทกก็ขอให้เธอใจดีเนี่ยแหละครับ
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลว
ตั้งแต่ตอนฟัง demo อะไรเงี้ย ผมว่าความหมายมันค่อนข้างค่อนข้างตรงกับความรู้สึกณตอนนั้นๆอะไรเงี้ยครับ
อืม ณตอนนั้น
แล้วก็พวกเราก็เลย ใส่กันสุด
อ่ะสุดทางเลยเหมือนกัน
สุดทางใช่ครับณตอนนั้น
เราเคยเห็นคนบอกว่า FREEHAND เนี่ยเหมือนจะมีช่วงเปลี่ยนผ่านที่ทำเพลงที่รู้สึกว่าเข้าถึงได้ง่ายขึ้นหรืออะไรเงี้ยคิดยังไงกับจุดนี้บ้างเหมือนแบบเฮ้ย ดูไม่ค่อยลึกเท่า
อ่
อ่
ก่อนห
า
า
น้านี้นะหรืออะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
อันนี้เราถามในมุมที่เราไม่รู้เลยนะเพราะว่าเราเจอพวกคุณน่ะตอนขอให้เธอใจดีซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเมื่อก่อนเนี้ย present แค่ไหนแบบตื้นลึกหนาบางไงนี่เราไม่รู้เลยนะ
อืมจริงๆเราเราไม่ได้เอาความยากง่ายเป็นที่ตั้งนะครับมันเราเน้นไปที่ message มากกว่า
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าตอนก่อนหน้านี้เราเล่าเรื่องที่อยู่ข้างในแบบออกมาด้วยภาษาที่มันคนอื่นอาจจะฟังไม่ไม่เข้าใจ
อ
แต่ว่าพือ
ม
พอมาเป็นแบบว่าช่วงเวลาแบบขอให้เธอใจดีอ่ะมันก็คือความรู้สึกเดียวกัน mindset เดียวกันเพียงแต่ว่าเรารู้วิธีที่จะบอกกับคนอื่นด้วยความเข้าใจด้วยด้วยภาษาที่มันง่ายขึ้น แค่นั้นเอง
เราโตขึ้นด้วยหรือเปล่า
ก็ด้วยครับ
ผมว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นด้วยประสบการณ์ที่เรามีตอนนั้นแล้วพอเราผ่านช่วงเวลามาถึงตรงนี้เราอาจจะเล่าง่ายขึ้นเพราะว่าเหมือนเราอาจจะเจอโลกมากขึ้นเราเห็นมากขึ้นแล้วก็เรารู้ว่าภาษาแบบไหนที่มันจะสามารถส่งออกไปถึงคนได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ขอถามความเห็นแบบ แบบพวกคุณนะนะแบบว่า FREEHAND เป็นความเห็นส่วนตัวของ FREEHAND ว่าเคยเห็นหลายๆวงหรือวงที่อยู่ใต้ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เมื่อก่อนเคยทำแบบนี้ แล้วไอ้คำว่าโตขึ้นน่ะเป็นเหมือนคำต้องห้ามอ่ะพอโตขึ้นแล้วแบบว่าคนติดตามหายไปหรืออะไรอย่างเงี้ยคิดว่าไงฮะแบบมีคนฟังน้อยลงไม่เหมือนเมื่อก่อนละนู่นนี่นั่น
อืม FREEHAND เองไม่ได้เป็น point หลักที่เราเอามาคิดในการทำเพลงอะพี่เพราะว่ามันก็คือเราอะมันก็
ใช่
เรารู้สึกเหมือนเดิม
เรา เราเปลี่ยนไปทุกวัน
อืม
ใช่
แต่ว่าข้างในเรายังเป็นคนเดิมเพียงแต่ว่าการมองโลกหรือว่าเราไม่สามารถกลับไปพูดเรื่องเดียวกันเหมือนตอนในวัยสิบสี่ด้วยภาษาของคนอายุสิบสี่อีกแล้วอะถึงบังคับไม่ให้มันโตยังไงเราจะทำแบบไม่โตขึ้นเลยทำแบบเดิมแล้วเรา enjoy จริงหรือเปล่าอย่างนั้นผมว่าก็คงไม่ไม่ enjoy แต่ว่าถ้ามันจะโตก็ปล่อยให้มันโตแล้วเราก็เชื่อว่าคนที่ฟัง เราอ่ะก็ก็อาจจะโตขึ้นไปพร้อมกับเราก็ได้เขาอาจจะแบบเออก็เป็นเพื่อนกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ก็โตโตก็โตอีกคำถามหนึ่งก็คือว่ากลัวไหมว่าคนติดตามน้อยลงหรือว่าคนฟังน้อยลงผมว่าผมเข้าใจได้อะมันก็เหมือนเพื่อนอะเขาโตเราโตเขาไปเจอรสนิยมอื่นเราก็โตเราไปชอบอีกอย่างหนึ่งเราก็เราก็ไปโตในแบบทางของเราอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่ากลับมาเจอกันใหม่ก็ก็ยังได้อะ
อืม อืม
เออมันก็ไม่ได้แบบแต่ว่าเราต้องไปของเราอะเราต้องปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ
อืม เอ่อถ้าให้เราตีความที่เข้มพูดเมื่อกี้ก็หมายถึงว่าคนที่จะมองเข้ามาเชื่อว่าคนเหล่านั้นน่ะเขาจะเข้าใจว่าเขาเข้าใจในจุดที่วงต้องเติบโตนะ
มันจะมีแฟนเพลงบางคนด้วยที่เขาแบบเขาก็ภูมิใจกับกับการเติบโตของเราอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่
เขาพูดอยู่เสมอ
เออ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 
มีหลายๆคนเขา
อ๋อก็มีใช่ไหมเออโอเคนะน่า
คน ใช่ครับ
ส่วนใหญ่
ดี
รักมาก
ด้วยนะ
ส่วนใหญ่ด้วยใช่
ส่วนใหญ่ด้วยใช่เราดูคอมเมนต์ก็แบบว่าเออเติบโต
จริงป่ะเฮ้ยน่ารักมากเลยนะ
ติดตามมาตั้งแต่ควันบุหรี่อะไรเงี้ยแบบ
อีกขั้นแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วเขาก็เห็น การเติบโตเขาก็ภูมิใจไปกับเราอะไรเงี้ยครับ
รู้สึกดีไหมที่วันเนี้ยเป็นแบบเนี้ย
รู้สึกค่อยๆค่อยๆดีเนาะแบบว่าจากวันจากวันที่เราแบบนั่งคุยกันเราไม่ใช่ว่าเรา
ปุ๊บปั๊บ
เราเคยคุยกันว่าจะปรับยังไงด้วยซ้ำแบบว่ามันก็อยู่ในการวางแผนของวงว่าแบบเอ้ยทำทำยังไงคนจะชอบมันก็อยู่ในช่วงนี้มา
เพราะเราเพราะเราไม่เชื่อว่าไม่มีวงไหนที่จะแบบทำเพลงมาเออไม่ชอบก็ช่างมันอะไรเงี้ย
อืม
เราเชื่อว่าทุกวงอาจจะมีจุดที่แบบว่าเฮ้ยเราต้องเผื่อเพลงไว้ขายด้วยวะวะ
ใช่ถ้าใครบอกว่าทำมาไม่ชอบช่างมันขอโกหกอยู่ครับ
แล้วเราเชื่อว่าเรามีศิลปินที่ artist for art
อืม
ใช่ใช่ใช่
อยู่แต่แบบเราอ่ะมันเป็นกึ่ง artist for commercial เนาะ
อืม
ที่ที่มันต้องทำมาหากินด้วยอ่ะมันไม่ได้แบบทำมาเพื่อ
ใช่
art อย่างเดียวอ่ะเออ
อืม
แล้ววันนั้นคุยกันยังไง
ว่า
วางแผนว่าเอ้ยช่วงนี้คนรสนิยมคนฟังเป็นยังไงเ
เป็นยังไงเพลง
อ่
ทรน sound แบบไหน
ประเภทไหน
ใครมาบ้างอะไรอย่างนี้ลองดู
า อ่
ฟังก์ชันฟังก์ชันแต่
ซิ
า
เออ
ละเพลงเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือเราไปคุยกับใครเราก็พยายามเอาเอา input มาแล้วมันก็ตีกันมั่วตัวมั่วไปหมดสุดท้ายมันก็กลับมาที่ว่าแบบ อ่าลองแบบที่เขาว่าเขาว่ามาเขาว่ามาว่าดีอะไรเงี้ยแล้วลองไปเล่นมันมันก็ไม่ได้เข้ามือ เราไปเล่นแล้วมันก็กลายเป็นแบบ แบบเราอยู่ดีอ่ะพี่แบบ
มันค่อยๆเปลี่ยนไปเป็นแบบเราอย่างที่เรา
สมมุติ เออเอาแบบวงนี้เลยวงนี้ทำแบบนี้เท่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ลอกมาเลย
เออ
เล่นไปเล่นมาปุ๊บ
เออ
ลองลองเล่นดู
อ้าว ไม่เหมือน
เหมือนเดิม
กลับ กลับ
เออใช่มัน
<laughs> กลับมาที่
เออ
เราเอง
เดิม
กลับมาที่เดิม
มันจะกลับมาเป็นตัวเราอ่ะ
หลังจากที่ไปผจญภัยกันมาแล้วสุดท้ายก็กลับมาเป็นตัวเองเหมือนเดิม
อืม ใช่
ซึ่งก็คือ FREEHAND นะปัจจุบันนี้แหละ
ใช่ครับ
สิ่งที่เราจะมาถามกันวันนี้ก็คือเพลงที่ผมรู้จักพวกคุณก็คือขอให้เธอใจดี
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกิน
ผมฟังครั้งแรกนะ ตอนขับรถอยู่เฮ้ยพี่หันตัวเยอะไปปะ ขอโทษขอโทษขอโทษผมฟังครั้งแรกนะ
ทางนี้พี่
ฟังครั้งแรกตอนขับรถอยู่แล้วก็รู้สึกว่าเพลงไข่วะเราไม่เคยติดตามงานกันมาก่อนใช่ไหมเราก็เหมือนช่วงนั้นเราก็ทำเพลงให้เด็กเยอะเป็นช่วงที่เราต้องฟังเพลงป๊อปเยอะนึกออกไหมแบบฟัง T-Pop ฟังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วมีเพลงเนี้ยทะลุออกมาเราก็ใครมันหลุดเข้ามาใน playlist นี้กูวะ
มันโผล่มาจากไหนเนี่ยพี่
เออแล้วเรารู้สึกว่าเออมันให้ความรู้สึกที่สะดุดมากเพราะไม่ไม่รู้นะอาจอาจจะด้วยว่าเราช่วงนั้นเราฟังเพลงป๊อปเยอะใช่ไหมแล้วพอพอมีเพลงนี้หลุดเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนฟังเพลงที่เนื้อเพลงอ่ะหมายถึงว่า vibe แล้วก็ mood ของเพลงแล้วก็เนื้อเพลงที่มันรวมกันมาออกเป็นเพลงเพลงเนี้ยเรานึกถึงใครคนนึงแล้วเราก็ รู้สึกว่าเชี่ยอยากโทรหาแป๊บนึงได้ปะ
อุ้ย
นึกออกว่า
แล้วพี่โทร
ก็โทรเลยแต่จอดรถก่อนนะ
อ๋อถูกกฎหมาย
เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุอ่าเราก็เลยรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันเหมือนให้อะไรมากกว่าที่มันเพราะมันไม่ได้ให้แค่ฟังดีแต่มันให้ความรู้สึกกลับมาด้วยเหมือนพวกคุณสี่คนพยายามจะส่งต่ออะไรบางอย่างออกมาในนี้มันรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะรุนแรงมากพอที่ทำให้เราอ่ะแบบรู้สึกไปด้วยได้อะไรเงี้ย
อืม
เออซึ่งขนาดนั้นรู้สึกจริงๆหรือเปล่า
ความตั้งใจตอนทำมันไม่ได้เริ่ม
จากการจะส่ง
อืม
ใช่ครับ
อ่า
น่าจะเป็นช่วงที่แบบเรารู้สึกเฟลมากๆกับ
จากเรากันเองมากกว่าผมว่าตอนแรกเลย
จากพวกเราทั้งหมดสี่คน
อืม
มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึก ไม่ได้มีเจตนาที่จะ ส่งไปถึงคนฟัง
แต่ผมว่ามันน่าจะมาจากความรู้สึกที่เข้มข้น
ขนาดนั้น
หมายถึงเข้มข้นในในเชิงลักษณะนี้
ความ รู้สึกตามในเพลงเลยครับแบบว่า เอาดาวกันหมดเลย
ยัง
เอดังเลยนะ
ยังยังยัง
ความรู้สึกตอนแต่ง
เออแต่ความรู้สึกตอนแต่งอะไร
เออ
อืม
อย่างเงี้ยแบบว่ามันมันก็ไม่ได้ถึงกับแย่แบบลุกขึ้นไม่ได้หรือว่าแย่ฟูมไฟอะไรขนาด
อืมอืมอืม
แต่ว่าพอมันเป็นเพลงแล้วอะด้วยบริบทของเพลงอะมันมีเนื้อมีดนตรีมันมีแบบ groove ที่มันแบบฟาดฟาดมันมันก็เลยแบบยิ่งบิวให้ความหมายมันแบบไปทาง ที่พี่สงบอกว่ามันมันมันแรงนะครับ
ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาถามอะไรกันมาบ้างนะแต่ว่าผมมาอย่าง insight ผมคนทำเพลงเนาะผมไม่แน่ใจว่า process ของเพลงนี้มันเริ่มมาจากคอนเซปต์หรือเริ่มมาจากดนตรี หรือเริ่มมาจากการเขียนเนื้อก่อนหรือหรือยังไงก่อนฮะ
เริ่มมาจากเนื้อก่อนได้ฮุก
ได้ฮุกมาก่อนเลยโปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่พอได้ฮุกแล้ว รู้สึกว่าฮุกมันแบบร้องเข้าปากมากอ่ะก็เลยไปขึ้นเป็นแบบกีตาร์โปร่งลองดูแล้วก็เอาออกไปให้เพื่อนฟัง
อย่างแต่ละคนพอได้ฮุกไปแล้ว เราคิดว่าไงมั้งอะ
ซื้อเลยครับ
ใช่
ไม่ไม่ไม่
อืม
ชอบเลย
ใช่
ครับ
มันมันมันเอกฉันท์เลย
ชอบเลยเพลงนี้ อืม
อืม
คือว่า
แบบพอได้ยินปุ๊บ
อ้าว
เพลงนี้ว่ะ
ตบเข่าเลยอย่างงี้ใช่ไหม
ลุย
เพลงนี้เราต้องเราต้อง
มาแน่เพลงนี้มาแน่
เราต้องใส่สุดละอะไรเงี้ย
ต้องปั้นเลยณวันที่มันก่อนที่มันจะเกิดฮุกโปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปอ่ะมันเกิดเอฟเฟกต์อะไรขึ้นกับเข้ม
อืม
หรือว่าหรือใครอยู่ในเพลง นี้
มันน่าจะเป็นช่วงแบบหัวเลี้ยวหัวต่อวงด้วย คือก่อนหน้านี้เราเราทำทั้งงานประจำไปด้วย แล้วก็เล่นดนตรีไปด้วย แล้วพอแบบโตขึ้นอย่างเงี้ย ความรับผิดชอบของงานประจำมันก็หนักขึ้น เพลงมันก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่าหรือเราต้องเลือก พอเลือกแล้วมันลองนึกภาพตัวเองว่าแบบต้องไปทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ทำงานประจำไปเลย แล้วก็ทิ้งดนตรีไว้อะ มันก็มันก็เคว้ง หรือว่าถึงถึงจะเลือกดนตรีอย่างเดียว มันก็รู้สึกไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยมันดาวสำหรับสำหรับเรามากๆอะพี่ แล้วก็ปัญหาหลายๆอย่างอะไรเงี้ย เรื่องอ๋อช่วงโควิดด้วย
อืม
อ่า ก็เลยได้ออกมาเป็นเป็น message ที่บอกว่าโลกมันจะแย่ยังไง แต่ว่าขอให้แบบคนข้างๆเราคอย support คอยแบบบอกเราว่ามันจะโอเคอยู่ ก็เลยน่าจะโอเคที่สุดอะไรเงี้ยครับ
แล้วคนข้างๆที่พูดถึงนี่หมายถึงใครอ่ะ
จริงๆหมายถึงคนรักเลย แต่จริงๆตอนที่พูดอะผมพูดรวมๆแม้กระทั่งบอกกับตัวเองด้วยนะ แบบว่าต้องบอกตัวเองว่าโลกมันยังโอเคอยู่ ต้อง
แบบให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเองหรือแม้กระทั่งแบบพ่อแม่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ถามว่าเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ช่วยหมดอะแบบคนรอบข้างที่เข้าใจเราเหมือนกึ่งๆขอบคุณด้วยว่าแบบเออขอบคุณที่ที่
อืม
support ที่อยู่รอบตัว
อืม
อืม
จริงๆจุดเริ่มต้นแบบจุดประกายของเราจริงๆเลยคือหนึ่งห้วงอารมณ์
อืม
บวกกับคนข้างๆ
ใช่ใช่
ที่รักเราอ่ะ
อืม
หรือที่เรารักอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการอะไรจากเขาแค่บอกเราหน่อยว่า
ใช่
มันโอเคแค่นี้เลย
ใช่
นี่คือจุดเริ่มต้นของขอให้เธอใจดีกับฉันในวันที่โลกทั้งใบใจร้ายเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ
ใช่เลยครับ อืมใช่ครับโหสรุปได้
สุดยอด
พูดตั้งนาน
กว่าจะคงงมตั้งนาน
<laughs>
อ่ะคอมเมนต์ไหนที่แบบเรารู้สึกรู้สึกเหมือนกันอะไรเงี้ย
จริงๆด้วย message ที่มันซ่อนไว้อะมีคนมาเข้าใจแล้วรับรู้อะอย่างเช่นคอมเมนต์ว่าโหเพลงนี้เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นโรคซึมเศร้าเลยครับอะไรอย่างเงี้ยเราพยายามไม่ไม่
เราไม่ได้พูดชัด
ไม่ไปชัดตรงนั้นเพราะเรากลัวว่าแบบมันจะถูกตีความไปในในความด้านมืดมากๆแล้วมันอาจจะไปทำร้ายใคร
อืม
อย่างเงี้ย
อ
แต่เขาแต่เราเขาเข้าใจ
ืม
message นั้นได้เราก็เลยแบบว่าเชี่ย
มันก็ประสบความสำเร็จในรูปแบบหนึ่งที่อาจจะช่วยเขาไว้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เรารู้ไหมว่า เราเราเคยรู้มาก่อนไหมว่าเพลงเราอะทำงานกับคนที่เป็น depression อะ
รู้ตอนอ่านคอมเมนต์ครับ
รู้ประมาณหนึ่ง เออใช่ตอนอ่านคอมเมนต์
ส่วนส่วนใหญ่
กับเพลงนี้เลยใช่ไหม
กับหลายๆ
กับเพลง
หลายๆเพลง
เพลงเลยครับ
ใช่
อ๋อก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ก็มีใช่ครับ
ใช่ครับ
ใช่
เราโอเคไหม
ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่ที่ทำให้เหมือนคนที่เขารู้สึกอะอย่างน้อยเขาก็รู้ว่าโอเคมีคนอื่นอยู่
มีคนที่รู้สึกเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาแบบ
เขาเขาเขาที่รู้สึกเหมือนกันใช่
อืม
ไม่ได้แบบรู้สึกอยู่คนเดียวนะอะไรเงี้ยมันก็มีเพื่อนอยู่แต่ว่าแค่อาจจะอยู่กันคนละที่คนละมุมคนนี้มาคอมเมนต์คนนี้มาคอมเมนต์เอ้ากูมีเพื่อนนี่หว่าอะไรเงี้ย
ใช่ อืม
อ่า
ใช่
คือเหมือนกับรู้สึกว่ามึงไม่ได้เป็นแบบนี้คนเดียวบนโลก
อืมใช่
ใช่ใช่
โดยมีเพลงเราเป็นเหมือนสื่อกลาง
สื่อกลาง
อ่าใช่
ใช่
อืม
ผมว่าความใจร้ายมันเป็นสภาวะที่เรามองออกไปข้างนอกมากกว่ามันไม่ได้หมายความว่าแบบบางคนงานเยอะเขาอาจจะไม่ได้ไม่ได้เครียดแต่ว่าด้วยความที่แบบภาวะอารมณ์จิตใจข้างในเราอ่ะมันไม่พร้อมที่จะรับมากกว่าครับความใจร้ายในที่นี้น่าจะหมายถึงการมองโลกที่แบบอะไรก็แบบเศร้าไปหมดแบบ แบบแย่ไปหมด
อ่า
แล้วช่วงนั้นมันมีมันมีเหตุการณ์ที่เป็นรูปธรรมป่ะ ที่ทำให้เกิดมวลอารมณ์นั้นนะคะ
อ่าเรื่องที่ต้องเลือกนี่แหละเลือก
ต้องเลือกระหว่างงานกับกับเพลง
งาน กับเพลงอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเพลงนี้เป็นสิ่งที่เรารักมากๆแล้วก็อยากทำมันเป็นอาชีพสุดๆเลยครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้มั่นใจกับการมาเส้นทางนี้เท่าไหร่นักอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราก็ไม่ได้มีครอบครัว support อะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยมันก็อยู่บนความแบบกดดันตัวเองนิดนึง คาดหวังกับตัวเองว่าแบบ จะยังไงต่อ
แล้วก็แล้วกระบวนการตอนที่ต้องตัดสินใจเลือกระหว่าง เอ่องานกับวงอะค่ะสุดท้ายแล้วแบบตัดสินใจกันยังไงแชร์ได้ปะ
เอ่อวางแผน วงอ่ะเก็บตังไว้ประมาณนึงไว้เผื่อให้ทุกคนลาออกได้แล้วแบบยืนระยะได้อีกสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยก็เลยโอเคอย่างน้อยลองดูสักสักปีหนึ่งลองดูว่าออกมาทำเต็มตัวแล้วมันจะ work ไหมอะไรอย่างงี้พี่ ใช่ก็เลยแบบตัดสินใจได้ได้เลยแล้วก็แบบคุยกันว่าถ้าไม่
อืม
work ก็กลับแบบ
กลับไปทำงาน
อืมกลับไปทำงาน
ใช่กลับไปทำงาน
อยากย้าย
ประมาณนั้นครับ
แต่บังเอิญ work
<laughs> ก็ยังไม่กล้า
ก็ไม่รู้ว่า work ไหมแต่ก็พออยู่ได้แล้วกันพอแบบพอยังพออยู่อยู่ได้แล้วก็ได้ได้มีทุนที่ยังเอามาทำเพลงต่อได้อะไรเงี้ยก็มันก็เลย
พูดเต็มปากเหมือนกัน
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเกณฑ์ที่ดีแหละ
อยากบอก FREEHAND ว่ามั่นใจได้เลยเพราะถ้าถามเรานะ สำหรับสำหรับเรานะโคตร work เลยไหมพวกคุณแม่งเก่งมากผมคิดว่าไงรู้ป่ะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าเพลงหนึ่งเพลงอ่ะมันเหมือนเป็นการ capture หรือถ่ายรูปบางอย่างผมรู้สึกว่า FREEHAND เป็นคนถ่ายรูปเก่งอ่ะ
อืม
ตอนนี้อ่ะเราก็ใช้ชีวิตกันไปถ้าเกิดมีใครคนหนึ่งหยิบกล้องขึ้นมาเราจะจะจดจำซีนนี้ได้ฮะว่าเฮ้ยวันนั้นเราไปสัมภาษณ์อันนั้นอะไรก็ว่าไปใช่ไหมซึ่ง FREEHAND เป็นคนที่หยิบกล้องขึ้นมาแล้วถ่าย moment นั้นอะแล้วมันสวยอะแบบเฮีย FREEHAND แม่งถ่ายรูปเก่งว่ะ นับถือ
ไปไม่ถูกเลยตอนนี้
ไปไม่ถูก
เขิน
ตอนนี้ฮา ดี
respect respect เฮ้ยเราชอบ
ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
เขิน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่ทำเพลงนี้ขึ้นมานะขอบคุณที่
ขอบคุณที่ชวนมาคุย ดีใจที่พี่ชอบ
เฮ้ยจริงว่า
แล้วก็จริงๆ
จริงครับ
เฮ้ยขอบคุณมากเลย
จริงๆครับ
ขอบคุณมากที่ที่ดีใจที่เราดีใจที่ชอบ กูพูดอะไรออกไปวะ
เข้าใจ
อยากให้พี่แทนพูดพูดถึงอัลบั้มที่สองที่ปล่อย
อัลบั้มที่สองคือเรามีมาแล้วหนึ่ง
เออ
อี พี กับหนึ่งอัลบั้มเต็มอัลบั้มเต็มที่สอง ชื่อว่าอรุณซองซองนะครับซอซอโซออ่างงอรุณซองซองที่แปลว่าเพลง
ซอง
ใช่ครับ
แต่เราเขียนภาษาไทยเป็นซองเป็นซองอะซองใส่
ใช่ครับ อรุณซองใช่ทีนี้คือด้วยมวลของเพลงอัลบั้มที่แล้วอ่ะมันหลายๆคน
อ่าฮะ
ถ้าได้ฟังอ่ะก็คือมันจะเป็นเหมือน introvert หรือว่ามันมีความหม่นอยู่ซะเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับอัลบั้มเนี้ยมันจะเพิ่มมิติอื่นขึ้นมาคือมันไม่ได้แบบมาหม่นอย่างเดียวแต่ว่าในชีวิตจริงเราก็ไม่ได้หม่นตลอดเวลาเรา
อืม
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 เรามีความสนุกเรามีแบบปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอยู่บ้างเนื้อหาของอัลบั้มที่สองมันก็เลยจะแบบ หลากหลายหลากหลายขึ้น
กลับมาสู่ความเป็นจริงนะ
ใช่
ใช่ไหม
อัลบั้มที่แล้วเราใช้ชื่อว่าท้องฟ้าจำลอง
อืม
มันหมายถึงการแบบอยู่ในโลกในจินตนาการของตัวเองก็คือแบบ
อืม
ไม่แคร์ว่าแบบโลกข้างนอกจะเป็นยังไงแต่ว่าแบบพื้นที่ comfort zone กูอะมันมันสวยงามก็พออะไรเงี้ยแต่ว่าอัลบั้มเนี้ยมันเหมือนว่าแบบเออลุกออกจากเตียงแง้มหน้าต่างออกไปดูข้างนอกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ก็เลยเป็นที่มาชื่ออัลบั้มว่า
อืม
อรุณซองใช่เป็นวงที่เดินทางมาไม่เร็วไม่ช้าไม่นานครับ
อรุณซอง
อืม
เก้าปีสิบปี
นานสิบปีนานใครบอกไม่นานนาน
แล้วก็ปีนี้เราเพิ่งได้รางวัล ของ Guitar Mag Best Music Indie จะเล่าว่าปีที่แล้วอ่ะเรามีชื่อเสนอเข้าชิงหาสูตรกันครบทุก
เออ
เตรียมสูตรครบหมดเรียบร้อยแล้ว
คนแล้ว โทรเช็คโทรเช็คซื้อยังซื้อสูตรยัง
อ่าซื้อแล้วมาพร้อมไปแล้ว
ซื้อแล้ว เรียบร้อย
มันจะไปโควิด
นะ
ไม่ได้ไป
เพื่อนเป็นโควิดกันหมด
สูตรตัวนั้นยังแขวนอยู่เลย
แต่แต่ได้เอามาใส่ไหมปีนี้ได้เอามาใส่ไหม
ปีนี้เอามาใส่แล้วก็
อ่าโอเคโอเคก็ยังดีได้ใส่ก็ยังดี
ก็ไปรับ ก็ยังดี
ก็ยังดี
ขอบคุณคือคือเมื่อก่อนอ่ะเราคิดกับตัวเองว่าเราเป็นวงดนตรีที่แบบไม่ค่อยถูกมองเห็นเพราะว่าแบบ หลายๆคนหลายๆในคอมเมนต์อ่ะทำไมวงยังไม่แมสสักที
อยากให้คนได้ฟังจังเลย
อะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างเยอะเราก็เลยบอกอืมหรือว่าแบบมันก็คงจะประมาณนี้แหละมั้งแบบเราทำเพลงเอ่อมี
มีฐานแฟนประมาณนี้
ฐาน ใช่แต่พอได้รับรางวัลอ่ะมัน
อืม
จริงๆก็รู้นะว่าไม่ควรเอาความดีใจหรือความสำเร็จไปผูกไว้กับอะไรอ่ะแต่พอได้รางวัลมันก็ดีใจนะพี่แบบว่าอย่างน้อยก็ถูกมองเห็น
อืม
เออซึ่งมันก็มีความหมายกับเรามากๆเลย
ความรู้สึกมันเกินคาดนะครับ
อืม
มัน
อืม
มันเป็นความรู้สึกจริงอะตอนนั้นอะ
พอเรา
มันเซอร์ไพรส์จริง
พอผ่านทุกอย่างมาพอมีพอมีผ่านทุกอย่างมาแล้วพอมีคอนเสิร์ตใหญ่ เราก็เลยรู้สึกว่านี่คือทะลุสิ่งที่ตั้งไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะ
เกินเกินเลยครับ ใช่แล้วก็
เกิน เกินไปไกลไหม
สำหรับผมไกลนะ
ไกลเลยไกลเลยเหรอ
เออสำหรับผมไกล
สำหรับกาฟิลคือไกล
แล้วก็การมีคอนเสิร์ตใหญ่มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่ง่ายสำหรับเราอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
อืม
ก็เลยรู้สึก ตั้งใจ
นี่ขอเอิดเอิดยังไม่จบ
อ่ะเออเออ
อ่ะต่อต่อ
อีกรางวัลหนึ่ง
อ๋ออีกรางวัลหนึ่ง
ทีป๊อป
โตตี้
อ่าโตตี้อวอร์ด
มิวสิก
อ่า
โตตี้อวอร์ดเอ
โตตี้อวอร์ดใช่ก็ได้มาเหมือนกันครับสองรางวัลในปีนี้ก็
อ เออ
โคตรหล่อเลยโคตรเท่เลย
มึงเพิ่งพูดว่าแบบผมไม่เอาใจไป
จริงๆก็รู้นะว่าไม่ควรเอาความดีใจหรือความสำเร็จไปผูกไว้กับอะไรไบโพล่า แล้วก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ ด้วย
ขายเลยปะ
นะ
ขายเลย
ขายเลยขายเลย
ก็ สิบสาม กรกฎาคมนี้นะครับ ที่ เอ็ม จี ไอ Hall นะครับ โชว์ ดี ซี
ครับผม
ครับ ก็ซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาครับ
อืม
รอติดตาม
เออ
อืม
ทางเพจเราได้เลย
อ่า
ก็ จริงๆแล้วอยากให้ กดบัตร Early Bird กันครับ
ใช่
มันมีจำนวนจำกัดใช่
จำกัดไว้กี่ใบ
สามใบ
ฮะ
โซเอาเร็วเลย
น้อยไป
อยากให้รีบกด
แน่นอน
Early Bird กัน
ใช่ครับ
อ่าโอเคคำถามสุดท้ายฮะ FREEHAND จะเล่นเพลงขอให้เธอใจดีกับน้าหนวดได้ไหมครับ
โอ้ยินดีมากครับพี่
ได้เลยผมก็ยินดีเช่นกันครับขอบคุณทุกคนที่มานะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ ครับ
ฟังเพลงเต็มกันเลย
ใน เมืองที่ไม่มีแสงดาว และมองไม่เห็นทางในเมืองที่มีเพียงแสงไฟ รอให้เราดิ้นรน ฝันที่มันลวงหลอก ให้ฉันต้องเดินทางไกล
มีเพียงแค่เธอเพียงผู้เดียว ที่เป็นเหมือนทุกสิ่งพ่ายแพ้จะปวดมาเท่าไร ขอแค่มีเธออยู่ ฉันก็พร้อมจะ อยู่และไม่กลัวสิ่งใด
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปและพรุ่งนี้โลกใบนี้มันยังไม่แตกสลายไปขอให้เธอใจดีกับฉัน ใน วันที่โลกทั้งใบใจร้าย
เคว้งคว้างล่องลอยในทะเล ที่มองไม่เห็นฝั่งไม่รู้จะจบลงเมื่อไร
แล้ววันพรุ่งนี้จะเจอสิ่งไหน แค่ขอเธอคอยบอกและทำให้ฉันมั่นใจ
โปรดบอกฉันว่าโลกนี้มันยังไม่เลวร้ายเกินไปและพรุ่ง นี้โลกใบนี้มันยังไม่แตกสลายไป ขอให้เธอใจดีกับฉัน ในวันที่โลกทั้งใบใจร้าย
อยู่ตรงนี้อยู่กับฉันโอบกอดฉันไว้ให้นานนานและช่วยย้ำว่าชีวิตมันยังมีความสวยงามอยู่ขอให้เธอเป็นคนสุดท้าย
เธอเป็นคน
ที่บอกว่าฉันไม่มี ความหมาย
เปล่าไม่มีอะไรแค่แค่จะบอกว่ารู้สึกประทับใจที่ มัน
รับโทรศัพท์ก่อนพี่
ฮัลโหล
ช่วยจำ เขาฟังเพลงอยู่ในรถแล้วจะได้ต่อติดมันก็มาฟังเพลงอยู่ในรถนะ
A few moments later.
อย่างตอนแจ้งความเนี้ย
ไม่ใช่พี่อยู่ขับรถอยู่เมื่อกี้
โอเค